ไอ้เหี้ย กูอยากได้มั่งกายร่างอะ ดูหน้ากูด้วย เอ้า เมาส์หายอีกกูโอ๊ย ไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง ไหนอะ โอ๊ยไม่ทัน
เรา
โหได้ของมาชิ้นเดียว
จำเป็นต้องทำตามเพราะมัน
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยกู
ถ้าคุณ
โห
เก่ง
ได้ออกคนที่สอง ไม่เดินเหรอ <laughs> ได้ของด้วย ไอ้เหี้ย
เขาก็ย้ายไป นอนอยู่พันธวัฒน์ สมัย
ให้เล่นชนะกูต้อง3 ดาวทุกตัวแบบธรรมชาติอ่ะ อีสัตว์
สวนอยู่แบบเมื่อก่อนอะ ของชอบ
ไอ้เหี้ยฝั่งหนูแม่งมีทุกอย่างเลยกูไม่มีควยเลยเลย
ทำ
ของไม่มีตังก็ไม่มีตัวก็ไม่มีไอสัตว์ คอมก็ไม่มี เล่นควยอะไรอะทีเนี้ย อะไรล่ะ กูอยากได้มั่งกายร่างอะ ดูหน้ากูด้วย
ขาดตัวหนึ่งนะคุย
อ๋อโอเค
เรายังไม่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วไง
ฮะเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณมาก ห้าคนทอง
เอาอะไรก็ได้อะคนทองก็ได้ เผื่อได้ไอเทมดีๆเฮ้ย อะไรวะ เผื่อได้ตัวดีๆเผื่อได้อะไรดี
หืม อยากได้อะไรทำเกนเหรอแก้วสามดาวปะ
ๆไม่
พี่มีทำเกนสองดาวอยู่นะ
อุ้ยงั้นเอามาดิ
เอาไปเลยปะ
เอามาดิเอามาเลย
เอาเลยน้องชาย ทำไมอ่ะตามนั้นเหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ยชนะเลย อะไรวะเนี่ย ที่หยิบไว้เฉยๆอ่ะความเคน ที่ จะจบก็ดีแล้วเนี่ยความเคนมันตัน8 วิใช่ปะ
ไม่รู้
ดีออนแน่นอนสู้กันได้
คอมพีติปกบแชมป์5 7ทอง
คอมพีคอมพี นะ
อุ้ยหนูขายทุกตัวแล้ว
ทำ5 บาท3 ดาวดิ
ใช่ไหม
ขายเลยขายเลยทำเลยทำเลยทำเลย กด E กด
มัน
E ชี้แล้วกด E ชี้
กูอยากได้มั่งกายล่างอะ
โอ้ได้แล้วนี่ไม่ต้องขาย The fuck GG ของจริงอ่ะ ไปยืนหน้าเลยจบแล้วอะไรวะเนี่ย อ๋อแล้วมี4 บาทแค่ตัวเดียวปะ
เมื่อกี้มีไอ้นี่2ดาวไอ้อะไรวะโอลาฟ
ขายแม่ง
ขาย ฮะแล้วกูเจอทำคิดอีกตัวอะไรเนี่ย
เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต ทำอะไรไม่ตีเป็นบุคคลที่ไหนจบแล้ว มีความสุขมีความสุข
ตอนแรกเหมือนจะแพ้ ดีใจวะ
โอ้นอนดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าจะแพ้โคตรโกรธอะตอนแรกอะแบบไอ้เหี้ยเกมเหี้ยแม่งเอ้ย
ว่าคนมันเก่งทำไงก็เก่งหรือเปล่า
แบบตอนแรกมันโคตรโกรธอะ
เออสาวแม่ง
เล่น Hunter Vanguard
อืม จะเป็นคอมที่แปลกแต่ก็นั่นแหละ ก็ชนะครับน้องๆเนี่ย เอาไปแวนการ์ดตีมันก็ได้ถึงกันดิ
Vanguard 3ไม่ว่าจะเอา ใครวะไอ้เหี้ยนี่ออก แล้วก็เอาตัวอื่นมาลง เอลดิด หาเอลดิดมาลงดิ
ว้าวจบแล้ว เอ้า
Why so tense?
ไอ้เหี้ยทำอะไรเนี่ย
Relax.
พี่ลืมไปว่าพี่มีที่ถอดของ แต่ไม่เป็นไรปืนถือของนี้ก็ได้ถึง จบไว้จังอะ